ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีเซียนยอดเนาะค่ะ เบิกทรัพย์เด้อค่ะกับโอปอค่ะอัน
ครับ ครับ
<laughs> อันได้ได้เฮ็ดต่องวดไปค่ะ ได้คำนวณต่องวดบ่ค่ะ
ครับทำเรียบร้อยแต่เมื่อคืนแล้วครับ
โอ
แตกบนแตกล่างเลยครั้บเซียนครับผม
ค่ะ
ครับ
พอดีเพิ่นเฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนเนาะค่ะ
อืม โอ้ คือคือเลขออกปุ๊บเราคำนวณได้เลยใช่ไหมครับ
ครับเลขออกกลางคืนผมจะคำนวณไว้เลยครับ
โอ้ครับผม
อืม
งวดเมื่อกี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
จะได้ จะได้งวดที่งวดเมื่อกี้ผมว่าหลักร้อยมีเก้ามีแปดแต่ไม่เอาแปดใส่ดูดูมันดวงมันไม่ถึงเลยตามไอ้แปดตามตัว
ค่ะ
<laughs>
เซียนยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ
ครับไอ้เลขวิ่งก็เข้าอะไรก็เข้าหมดเลย
อืมเซียนยอดถืกบ่ค่ะเมื่อวานได้เงินบ่
โอ้เมื่อวานน่ะไม่มีเงินซื้อซื้อไอ้ลอตเตอรี่ไว้แล้วก็หมดไม่มีเงินซื้อเลยเลยไม่ได้ซื้อเสียดายจน
อืมบัดนี้ เอฟ ซี โทรหาแหน่บ่ล่ะค่ะ
ไอ้ตอนนี้ไม่มีหรอกคนก็มีโทรไปบ้างแต่บอกว่าซื้อไม่ได้บอกงั้นเลย
อืม
อ๋อ
ว่าถูกอั้นหมดเลยว่าไงว่างั้นเลย
โอ้
<laughs>
เขาอั้นว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ครับเอาแต่ตองงวดอย่างนี้แหละดีเดี๋ยวเขาจะว่าเราไปเอาไอ้ของคนอื่นมาแอบอ้างอีก
ครับผม <laughs> กี่งวดแล้วครับเนี่ยติดติดกันเนี่ยครับเซียนยอดครับ
<laughs> ค่ะ
โอ้หลายหลายงวดหลายงวดเหมือนกันนะครับ
โอ้ครับผม
ถ้าได้เดินเดินตลอดนั่นสูตรผมเนี่ย
ค่ะ
อืมเดินตลอดนะครับ
ครับแต่คอยดูงวดนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs> ครับเอามีตัวไหนบ้างครับเซียนครับผม
ครับเอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับผม
จ้า
ครับเอาเอาวิ่งบนก่อนเนาะวิ่งบนวิ่งหกเม็ดเดียวครับ
วิ่งบนหกเม็ดเดียว
วิ่งบนหกเม็ดเดียว
ครับ
จ้ะ
ครับจับคู่จับคู่บนสามตัว
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดครับ
ห้า หก เจ็ด ค่ะ
แปดหกเจ็ด
แปด หก เจ็ด ค่ะ
ห้าเก้าสี่
ห้า เก้า สี่
หนึ่งห้าห้า
หนึ่ง ห้า ห้า
ครับหนึ่งห้าห้าเอาทีนี้จับคู่บนล่างสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ห้าห้า
ห้า ห้า จ้ะ
ครับหกเจ็ด
หก เจ็ด ค่ะ
หกแปด
หก แปด ค่ะ
เก้าสี่
เก้า สี่ ค่ะ
เก้าสามครับเก้าสามครับ
เก้าสาม
ครับเอ่อหมดแล้วบนล่างทีนี้เอาเอาเน้นเน้นล่างอีก
เน้นละ
ครับเอาวิ่งวิ่งล่างก่อนครับวิ่งล่างวิ่งห้าครับ
วิ่งล่างนะครับ
ครับวิ่งวิ่งห้าเม็ดเดียวเหมือนเดิม
ล่าง
วิ่งห้า
ครับ
วิ่งห้าเลขวิ่งนี่สิเม็ดเดียว
ครับ ครับแล้วก็เอาเอาตัวพิเศษล่างห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสามล่างนะครับ
ครับแล้วห้าห้า
ห้าสาม ห้าห้า
ห้าห้า
ครับครับแค่นี้แหละครับ
อืมสองตัว
ครับสองตัวล่างพิเศษครับ
ชุดพิเศษใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเน้นให้ประมาณวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดได้ไหมครับ
เอาได้ครับได้ครับผม
หกยี่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วันที่สิบหกไม่ว่าลืมไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
อา ผมก็ลืมฟัง <chuckles>
ประมาณ สิบห้าก็ได้ค่ะ
ครับประมาณวันที่สิบห้าครับพูดแต่ผิดไปเรื่อยลืมไล่คำนวณมาทัน
อื
ไม่ถูก
<laughs>
ม
เมื่อวันนี้ครับประมาณวันที่สิบห้าครับจะมีตัวเน้นให้ตัวเด่นเด่นให้แล้วก็อาจจะมีตัวเติมบ้างนิดๆหน่อยๆ
สิบห้า ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวเลขก็มีชุดสามตัวกับชุดสองตัวนะครับผม
อืม
มีชุดพิเศษมาด้วยนะครับสำหรับงวดนี้
ครับ ครับ
ครับ ก็คือเข้าเป็นประจำเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเน้นวันที่สิบห้า
ครับ วันที่สิบห้า
เมื่อกี้ก็ห้าศูนย์ห้าตรงๆค่ะ
ครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมงวดเมื่อกี้
ครับ
บนล่างเนาะเมื่อกี้นะเสียดายเซียนยอดบ่มีเงินซื้อพี่น้องก็เลยบ่ได้ซื้อ
ครับผม ใช่
โอ้ตรงผม
<laughs> อันผู้อยู่
เขา
บ้านใกล้ๆกันบ่ถูกบ่ค่ะผู้ทั้งบ้าน
เขาถืออยู่ครับเขาถูกกันหลายคนอยู่เขาไปหาผมก็บอกเขาก็ถูกหลายคนอยู่ครับ
อืม ค่ะอ้าวผู้ใดถือก็ให้ค่ากาแฟอั่นเซียนยอดแหน่เด้อเพิ่นบ่ได้ซื้อซ้ำบ่หัน
ครับ
เลข เลข
ครับ
เลขดังเหรอครับ ไปตรงเลขดังเหรอครับเซียนยอดครับ
ครับตรงเลขดังกรุงเทพ เอฟซีกรุงเทพภาคใต้หาดใหญ่เขาก็โทรมาบอกว่าเจอแต่เลขดังเขาไม่รับเลยเลขว่าของเซียนยอดเขาไม่รับเลยว่า
อ
โอื้
ม
ถ้าของ ถ้าของเซียนยอดออกนี่เขาไม่รับเลยนะฮะ
ที่กรุงเทพ
ค่ะ
<chuckles>
ผมภาคใต้กับกรุงเทพเขาบอกมันแหละมีคนจะโทรมาบอก
โอ้ ครับผม
ครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนโลดเนาะค่ะเซียนยอดเดี๋ยวมันสิเบิด
ครับเดี๋ยวถ้ามีเงินจะหาซื้อไว้อยู่สักคู่สองคู่อยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้ามีเงินนะครับ
เดี๋ยววันที่สิบห้าเราก็จะมาฟังตัวเน้นของเซียนบุรีรัมย์นะครับเนาะว่าเน้นตัวไหนนะครับ
ตัวเน้น ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่เลขวิ่งนี่เคยหลุดไหมครับผม
จะวงกลม เอ็นไม่เคยหลุดครับถ้าไม่ไม่มาทั้งสองทั้งบนทั้งล่างก็มาบนตัวหนึ่งอย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
โอ้สำหรับแนวทางเลขวิ่งนะครับของเซียนยอดนะครับ หลุดยากนะครับผม
ครับถ้า
อื
ถ้า
ม
ถ้าไอ้ที่คนไหนคนไหนที่จะซื้อได้ทั้งสองตัวทั้งวิ่งทั้งอะไรนี่จะได้ได้กำไรเลย
ค่ะ
โอ้ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนยอด
ค่ะจั่งใดก็ ของจ้าต่องวดเลยค่ะเซียนยอดเพิ่นเป็นสูตรคำนวณบ่ต้องรอไผว่าซั่น
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะ งวดนี้ก็แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านเซียนยอดสิเน้นวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเน้นตัวเลขให้ค่ะ
ครับ
เอฟซีท่านใดมีโชคมีลาภก็โทรให้กำลังใจเซียนยอดนำเด้อค่ะ
ครับ
ครับผมคร
ค่ะ ขอบัคุณเซียนยอดหลายๆค่ะ
บครับขอบคุณครับเซียนยอดครับ
ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขงวดวันที่สิบหกธันวาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าหกเจ็ด แปดหกเจ็ด ห้าเก้าสี่ หนึ่งห้าห้าค่ะ แล้วก็มีห้าห้า มีหกเจ็ด หกแปด เก้าสี่ เก้าสาม นี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็มาศูนย์ห้าเต็มเต็มๆ ล่างวิ่งห้าค่ะ ห้าสามก็หาหาเพิ่นเน้นมาล่าง บนวิ่งหกนะคะ ส่วนตัวเน้นๆของเพิ่นเพิ่นกะสิเน้นให้ในวันที่สิบห้านะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ทางช่องน้ำเด้อค่ะ การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมทางบ้าน ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางมีความเสี่ยง ก็ก็ต้องขอบคุณเซียนยอดที่เพิ่นคำนวณสูตรให้ เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีลาภก็ให้กำลังใจเพิ่นได้เด้อค่ะ เพิ่นเป็นผู้วางสูตรให้เฮาเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าเข้ามาหลายงวดละค่ะ งวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าอีกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นวางแม่นอีหลีค่ะ ในคลิปนี้ก็ให้โชคได้ลาภเด้อค่ะ มักกะจังจัดบ่มักกะผ่านพี่น้อง ทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ